มาดีกว่า ว้าว
ปลาพี่เด้อ
ปลาดุก
ฮะเพิ่นมาปลาดุกพี่น้อง
ตายแล้วจักเซ่
โอ้ยัง
อู้บ่แม่นแม่
สองตัว
แม่นบ่ปลาดุกคือปรุงแท้
อ่ะปลาดุก กินอิ่ม น้ำก็ไปทั่วทีป
เพิ่นเพี้ยนละ สงสัย
ว่า
กระปูเฮาเด้นะกระปู
เออกระปูเข้า เว้นนี่เขาก็มา
กระปูกาดเพิ่นเด้
โอ้
กระปูกาดเพิ่น
ปลาดุกพี่น้องทักทายสบายดีทุกคนมาพอกันอีกแล้ววันนี้ก็ได้ มาตอนกลางคืนได้วันนี้มาไปแปลกๆหน่อยๆนึง มายามซ่อนคือเก้าวันนี้ก็ได้ยามตอนแรกนี่นะคือว่าถือพอได้ก็เลยมาเบิ่งอีกยามว่าเพิ่นถือเลยเพิ่นเนานะเพิ่นสิฮอดมื้ออื่นเช้ายามมันตายก็เลยพากันมาอีกกับสาวขัน จักมีหรือบ่ดอกไปลองเบิ่งนี่ละ ตอนนี้ก็มาฮอดให้หน้าแล้วได้ กำลังย่างไปหาซ่อน ปะไปล้นไปเบิ่งน้ำกันหมานอยู่บ่หรือในเลย เบิ่งเด้อหมานอยู่บ่หรือในเลย
บ่มาน
บ่หมาน บางคำนี่ก็บ่ได้ถือได้แถวนี้นะบ่มี บ่ถ่ายได้แถวนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวกันเด้อ กุ้ง
มีแต่กุ้ง บ่มีปลาเนาะมีแต่กุ้ง มาเมื่อเลิกกับบ่มานบ่ได้ บ่มานนะเฮอนี่นะเฮาไปบางอื่นก็ยังพอได้ ด่างนี้ได้ลองมึง
มายาม คันนี้เราบ่เคยได้วะ
เออคันนี้นะบ่ได้มาตอนเลิกอะ
กุ้งก็กระปู
ฮะ ปูตัวหนึ่ง
มากุ้งนะ
กุ้งบ่ออกบ่
อือ ออกละหมดละ
นี่เด้ กุ้งสองสามตัว
โอ้ย บีน
มานบ่
มันจะกุ้งตัวไหน
เออมากลางคืนบ่มานซ้ำพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้จักโตอยู่
อันพวกซ้อนก็ไปหมดละ
น้ำก็ไหลไปทั่วที่ก็เถอะ
บ่ มาฉันแล้ว บ่มา
บ่ได้ผลเนาะ มากลางคืนบ่ถึ
เป็นตาละหมาดเด้หมาดให้ได้แม่ แต่กุ้งกับกระปู
ฟังเสียงคือป่านี่ที่จริงคือปู
กระปู
เด้อ
ปลาขาว
มาปลาขาว โอ้ยได้ปลาขาวตัวหนึ่ง เอาท่าเขามาอื่นกระปูเขาไปกัดได้
ไม่เห็นคือเลยเลิกเลยตัวนี้
มาถึงเถอะ
กุ้งตุ๊กปู
มานกุ้งคุณนั่น บ่มานป่าแต่มานกุ้ง
กุ้ง มีแต่กุ้ง
นี่ทำถือกุ้งหลายมาก้อย <laughs> นะพี่น้อง
นี่
โอ้ได้หลายเติบเลยเนาะ
อืม
<laughs> มายามป่าจะได้กุ้งมาก้อยไปจัก
ได้กุ้งเลย มาดีกว่า ว้าว
ปลาพี่ดู
ปลาดุก
ฮะเพิ่นมาปลาดุกพี่น้อง
ตายแล้วปะจักเซ่
โอ้ยัง
อู้บ่เป็นแม่
สองตัว
แม่นบ่ปลาดุกคือปรุงแท้
ปลาดุก กินอิ่ม สองตัวผู้ใด
ไปหากินอื่น
อืมบายมึงด้วยสักคันตายเลย
ย่างไหนนี่นี่
ยังตัวนั้น
โอ้ยเพิ่นหากันอันนั้น ย่างย่างผู้โต
โอ้ยังอยู่ใด
โอ้ตายแล้วตัวนี้นะ ย่างตัวนึง
น้ำบัวเฮาไปเลยบ่
อืม
ถือบ่
เห็นแต่กุ้งตัวเดียว แล้วก็ปู
มันแต่กุ้งโซไลนะ
ไปบ่เอา มันไปเดี๋ยว
ยิ้มอีกแล้วพี่น้อง ปากเด้อ โอ้ปลาดุกพี่น้อง นี
ตัวห่นึ่ง
มานแล้ว
ฮะ
ยังอยู่บ่
ปลาเข่งบ่หรือปลาขาวแหละ ปลาเข่ง
ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาหมอ
ปลาซิวน้อยตายแล้ว
นี่ ทำนี่เฮาก็มาบ่ซั่นเนาะ มันถืออยู่
คือกับพยายามเพื่อตะกร้า บ่มา อืมบ่มีมีแต่ปูงามๆงามๆ
ฮะมีแต่ปูคือเก่า
ปลาเพิ่นอยู่นี่แหละ
มามื้อเลิกก็บ่ถือได้บ่อนนี้นะ ยังพันได้ป่าจากเถอะ
เบิ่งแป้งก่อน
เอ้ด่างนี้
น้ำไหลแห้งๆเลยตัวนี้นะ
น้ำลายแห้งนี่มันอยู่บ่ลุ้นมึงเนาะ ว่าจังใด
อืมบ่มีวีแววจักอัน
บ่มีซ้ำ
นี่ บ่มีตัวนี้นะ
น่าประมาณ <laughs> ไปป่าสามสี่ตัวพี่น้อง
ขยำว่า
คือเว้าเลยดาวหังก็มือบางหกโมงนี่ ตอนค่ำๆนี่แหละเอามาพุ่งโง่แล้วก็ยามเลย มาอีกบัดนี้ก็ได้ซ้ำนี้แล้ว อันบ่มาผัดว่าถ้าคนมืออื่นผัด ยันเพิ่นถือหรือยันเพิ่นเนา ก็เลยมา น้ำก็ไปทั่วทีบ
เพิ่นเพี้ยนละ สงสัย
ว่า
กระปูเฮาเด้นะกระปู
เออกระปูเข้า เว้นนี่เขาก็มาบ่
กระปูกาดเพิ่นเด้
โอ้
กระปูกาดเพิ่น
ปลาดุกพี่น้อย ปูก็เฮานำพอ คันมื้ออื่นจังมาแห้งแตกแล้วเนาะ
อืม
คันหากะมื้อนี่ก็ยังซ้ำนี้
เอาเอาเฮาถืออยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ ถ่ายสุด
หลังสุดท้ายพี่น้อง
กระปู
<laughs> หลังสุดท้ายมีแต่ปู ปลาบ่มีบ่
บ่ บ่มี บ่มีบ่ได้
หลังสุดท้ายประมาณซ้ำพี่น้อย มีแต่ปูตัวนึงสำคัญวะนะ
เออส่ำนี้ล่ะ
นี่ สุดท้ายแล้วก็ซ้ำนี้แหละป่าเฮาก็ได้ บ่หมานปะเริ่มมื้อนี้ขี้หาตูน ซ้ำนี้แหละปะเมื่อ
โตเนาะ
หกตัวทั้งป่าอันนั้นแหละ มือได้บัดนี้ ป่าเฮาก็ได้แต่ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้หลายซ้ำเพราะว่าเฮาหากระยามว่างแรงๆตอนค่ำนี่นะแต่เฮามาพุ่งโง่นี่ ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าได้แล้วซ้ำนี้ก็ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามาใหม่ ตอนนี้ก็ซ้ำนี้แหละ